ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ผมกันกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องนี้มีชื่อว่า gousb สองห้าสอง นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Undertale Judgment Day กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Evolution Dust อย่างเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมันจนได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะๆแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้อ่า Evolution Dust นะครับ Evolution Dust สิ ก็คือ Evolution Dust นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะ ก็ skill ก็ประมาณนี้นะครับ ที่อยู่ด้านล่างเลยเดี๋ยวผมจะลองลงลาวาให้ดูนะ เดี๋ยวผมใช้ Force ให้ดูก่อนเลยก็ได้นะ ว่าลงลาวาเนี่ยมันไม่เป็นไรนะครับอ่ะ วาปิ้ว เห็นไหมครับ ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองลงให้ดูก็ได้ครับ แล้วก็มี skill Bone Wave อะไรต่างๆนานานะครับผมนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมให้มันเดินออกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเดินลงลาวาให้ดูนะครับ โอเค โอเคฮะ เรารีวิวไปสอง skill แล้วต่อไป skill skill Spin Bone นะผมจะเป็นกระดูกหมุนๆสีแดงแต่แรงโคตรๆนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่า Dust Blaster นะครับผมนะ เสียง Gaster Blaster มันดูแปลก เสียง Gaster Blaster มันเป็นเสียงแบบกวน T E E N นะฮะแล้วก็ Magic Special นะครับ จะเป็นหอกของอันดาจะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับ Gaster Buster Barrel เอ้ยท่านผู้ชมครับ ไอ้ท่า Gaster Buster Barrel นี่คือแบบ ไม่ว่าจะยังไงมันก็ยังโกงอยู่ดีอะไม่ว่าจะใช้กี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ยังโกงอ่ะคุณผู้ชม ต่อไปครับ Judgment Horn Dust นะครับผมนะ <laughs> นี่มันอ่านว่า Judgment Hall นะ โอเคครับสำหรับตัวนี้ดวงวิญญาณของพาปลัสเนี่ยจะโคตรชัดแบบ เอช ดี กันเลยทีเดียว <laughs> แล้วก็จะมีแกสเตอร์กับฟาวี่อยู่ด้านหลังด้วยนะผมนะ ตัวเทสผมก็กำลังยืนมองอยู่ โดยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพวกเวนนี่มันทำอะไรได้นะฮะนะครับโจมตี <laughs> เอาเราดู skill แรกกันเลยครับ จะเป็น skill Gaster Buster โง่ๆปกตินะครับ แล้วเขาวิ่งหนีไปแล้ว โอเคครับ ส่วน skill ต่อไปนะ skill ที่สองก็จะเป็นกระดูกเหมือนเดิมนะ กระดูกแบบเป็น Bone Web นะครับผมนะ แล้วมันจะหลบหาพี่ เอาขอโทษครับ <laughs> แล้วก็จะมี Spin Bone นะ เพิ่มเติมคือแรงโคตรๆนะผมนะ แนะแนะยิงอีกยิงอีก โอ้นิสัยไม่ดีเลยเราเนี่ยโอ้ แล้วก็ นะครับขวาโอ้ไม่ใช่แล้วหอกเว้ยหอกโคตรแรงและจบเลย ปี ตูมตายไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะ ก็ประมาณนะครับกับ skill หอกหักของอันไดนะครับ แล้วก็ skill ต่อไปจะเป็นเมล็ดพันธุ์ของฟาวีนะ ปิ้ว Gaster Buster Barrel อีกแล้วนะ แค่นี้โอ้โห ไม่มันเลยอะถ้าผมลองใช้ skill ทุก skill เออแป๊บนึงนะ ใช้ skill ทุก skill รวมกันนะฮะ สะใจเพื่อสะใจ ต่อไปนะแซนเลเวลยี่สิบนะผมนะ ซึ่งผมลืมอ่านมา ผมก็เลยต้องเอาจากคลิปอื่นๆนะท่าแรกคือท่า Force นะผมนะ แล้วก็อันไดนะของอันไดแต่ว่าจะแรงขึ้นนะครับผมนะ แล้วก็ท่าไอ้นี่ท่าเมล็ดพันธุ์ของฟาวี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ Gaster Buster Barrel อันนี้มันคุ้นๆนะ
Let's do this.
เอาล่ะคงถึงเวลาแล้วสินะที่ผมจะเอาไอ้อันนี้ไปไฟกับคนอื่นๆนะฮะเอาล่ะแล้วก็จะเป็น Dust Buster นะที่จะเป็นยิงการยิงล็อกเป้านะด้วย สาม นัดนะฮะ แล้วก็ Determination นะเพิ่ม หนึ่งร้อย เอช พี เอาล่ะไปไฟคนอื่น